สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเช้าๆ ครับ ก็มาลุ้นเบิ่งบรรยากาศยามลอบของเฮามื้อนี้ครับ กับป่าข้าวน้ำท่วมเนาะ ว่าสิมีแต้มบ่ จักหน่อยบ่ ปลาก็มีปลาบ่อนอยู่ แต่ว่าบ่ค่อยมีปลาถืกลอบครับ ยามมาแล้วสี่ห้าหลังแล้วเนาะ นี่ครับ ผลงานเฮา ปลาสลิดครับผม ปลาสลิดครับ ลอบใหม่ๆ ครับ ด่างเฮ็ดออกมาใหม่ๆ เนาะ ขาดครับพุ้นน่ะ ขาดออกไปเลยครับ พุ้นเนาะ ป่องบักใหญ่หนึ่ง ผมเห็นมีฮอยมันถืกเนาะ ผมว่ามันสิยั่งไปครับ เดี๋ยวฝูงลอบก่อน โอ้ เสียดายครับ ฝูงลอบก่อน เดี๋ยวเฮาไปลุ้นหลังต่อไปนำกันครับผม ปลาค่อใหญ่ครับ ลอบพ่อใหญ่เฮ็ดได้แล้วครับ ลอบน้อยพ่อใหญ่อะ หมานๆ ครับ ลอบน้อยพ่อใหญ่หลังนี้ ปลาค่อใส่งามครับตัวนี้ สองแต้มติดต่อกันเลยครับ โอ้ หมานๆ ครับผม มาหมานช่วงนี้แหละ เสียแม่พอมีกำลังใจอยากได้หน่อยเนาะครับเนาะ ยามนี้ตั้งปุ่นได้ครับ ปลาสลิดครับ ต้องมานี่หวยนะ ต้องมีตัวเปล่าปลาค่อให้เห็นเนาะครับเนาะ ก็ยังเป็นฮอยเปียกๆ อยู่ นี่ขาดออกคือว่าหันกันซะ โอ้ ต่ำแล้วครับ ต่ำแล้ว ต่ำแล้ว ไปนะ โอ้ ปลาค่อสองตัวครับผม ปลาค่อสองตัวกับปลาสลิดตัวหนึ่งครับ หมานๆ ครับผม สองแต้ม แต้มงามๆ บ่ใหญ่ปานใดครับผม แต้มพอ ใส่ไว้ทั้งหมดแค่หน้าน้ำท่วมนี่แหละครับ โอ้ มีครับผม โอ้ บักใหญ่เลยครับ เอาครับ รวยหลาย รวยหลายครับผม เห็นแล้ว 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 เห็นโตเอียนแล้วเฮา โอ้ ใส่สวย ใส่สวย ถุงกันครับ เนาะ ใส่เอียนเฮา ถุงใส่เอียนก็เฮ็ดมาใหม่อย่างดี เหยื่อเฮานี่สิบ่ล้างถิ่มนะครับเด้อ ใส่อีกเลยครับ แล้วมื้ออื่นเฮาค่อยเปลี่ยนเหยื่อเนาะ คันเฮาสิใส่ต่อ มื้อนี้ก็บ่มาใส่เหยื่อแล้วครับ มื้อนี้ มื้ออื่นยามเหยื่อเก่าเลยครับ พอแล้วนี่ครับ เห็นแก้มบ่ โอ้ย แต่แมงตับเต่าครับหลังนี้ แมงตับเต่าอย่างหลายนี่ อ๋อ แมงตับเต่า ใช่แมงตับเต่าครับ แต่เอียนจั่งใดคือหมานแมงตับเต่าแท้ ที่นี่สองหลังสองแต้มครับผม สองหลังสองแต้มครับอยู่เนี่ย แมงตับเต่าเอา แมงตับเต่าก็หลายครับ สามแต้มแล้วครับ เอี่ยนเฮา ได้มีอีกแต้มหนึ่งครับ ใส่ตอกแตก แมงตับเต่านี่หลายแฮง ได้มีอีกสองแต้มครับ แต้มสวยๆ ครับแต้มนี่ แมงตับเต่านี่หลายแฮง เอาครับ ใส่อีก เดี๋ยวเราไปลุ้นหลังต่อไปนำกันครับผม แมงตับเต่าหลายครับ ครับผม ตอนนี้เฮาก็ยามรอบแล้วเนาะ นี่ครับ ผลงานเฮา ปลาสลิดแม่ใหญ่ หลายตัวเติบอยู่ สลิดก็ได้ ในถุงก็เป็นปลาค่อ ในถุงปุ๋ยขาวเป็นเอี่ยนเนาะครับเนาะ ไปครับ ไปเบิ่งนำกันอีกรอบหนึ่งอยู่เฮือนเนาะ เดี๋ยวสิได้เบิ่งเอี่ยนนำกันครับผม ไปครับ ไปเข้ากล้องว่ามันหนีมั้งนะ เอาครับ นี่เนาะ ผลงานปลารวมเฮามาฮอดบ้านแล้วครับ เอี่ยนก็พอได้ต้มครับ เอี่ยนก็ได้ รอติดตามคลิปหน้านะครับเด้อว่าสิมีผลงานบ่เนาะ มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่ ได้ปลาค่อใหญ่มาตัวหนึ่งเนาะ